เอางานเต็มแล้วบัด เฮ็ดอิหยังนี่
ย่างปลาย่างปลา ย่างปลาครับพี่น้อง เป็นงานพร้อมครับ ย่างปลาพร้อม
ปลาปลาดุกตัวบักใหญ่เลยว่ะ
ลาดจักหน่อยกัน เห็นบ่ล่ะ
เห็น
ย่างปลา
มันเป็น
ไว้กินข้าวตอนเที่ยงคืนครับพักเบรกครับ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก จะทุ่มแล้วนะ โอ้ เมนูปลาเท่าไหร่ เมนูปลา
สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบองศา
เอา สองร้อยยี่สิบ เอาสองร้อยพอ
จากนาทีเดียว สิบห้า สิบห้าแล้วก็มากลับไป
บ่สุกดอกสิบห้า
นี่
เอาห้าสิบนาทีเลย
สามทุ่มสี่สิบนาที ย่างปลา ย่างปลาไปกินพักเบรกจ้า เอาฟ้าวไปล้างมือมาเฮ็ดงานเถอะแม่งานเตรียมเดี๋ยวข้าแต่ย่างปลาอยู่นี่
เอาเอานี่ไปน้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องล้างมือก๊อกน้ำหม้องล้างถ้วยล้างชาม อยู่หลังโรงงานเลยจ้ะ หม้องล้างถ้วยล้างชามหม้องล้างมือมีแค่นี้ล่ะ
โอ้ น้ำร้อนก็บ่มี น้ำเย็นล้วนๆครับ
หม้องไว้ล้างมือไว้ล้างถ้วยล้างชามมีแค่นี้ล่ะจ้ะ โอ้ งานเต็มแล้ว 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 อันนี้ปล่อยไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวมาตัด มานั่งตัดก็บ่โดนตัดคราวเดียว ประมาณยี่สิบนาที เฮ็ดแบบเล่นๆไป เอาเฮ็ดงานได้แล้วยังสิไปยืนเฝ้าปลาอยู่บ่แม่นบ่ได้ย่างเตาพอดีได้ยืนเฝ้า โอเคเนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า